สำหรับใครที่ชอบปลูกต้นพลูด่าง หรือว่ามีต้นพลูด่างเอาไว้ที่บ้าน ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY การปลูกต้นไม้หรือว่าเลือกพันไม้อะไรสักอย่างหนึ่งมาปลูกไว้ที่บ้าน หลายคนอาจจะมีความคิดและมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเลือกต้นไม้ที่ดูสวยงาม ดูแลรักษาง่าย ราคาไม่แพง และในปัจจุบันมักจะมองหาต้นไม้ที่เป็นมงคล ขอบอกว่าทุกอย่างที่กล่าวมานั้น รวมอยู่ในต้นไม้ชนิดนี้ครับ นั่นก็คือต้นพลูด่างนั่นเอง พลูด่างเป็นไม้ประดับ ที่แทบไม่ต้องคิดมากครับ เพราะว่าปลูกง่ายดูแลรักษาง่าย แถมยังเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อโบราณ อันมีความหมายที่ดีต่อคนปลูก และผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน เรามาดูข้อดีจากการปลูกต้นพลูด่างกันครับ หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหาต้นไม้ จะมองหาต้นพลูด่างมาเป็นไม้ต้นโปรดภายในบ้าน เริ่มจากข้อที่1ครับ พลูด่างเป็นพืชที่มีความสวยงาม ที่สามารถปลูกได้ทั้งในน้ำในดิน รวมทั้งยังปลูกง่ายแสนง่าย อยู่ได้ทุกสถานที่ ไม่ว่าจะในโหลแก้วกระถาง หรือจะปลูกลงดินในสวนหลังบ้าน เหตุผลข้อที่2 พลูด่างนั้นเป็นพืชที่มีความเป็นสิริมงคลครับ เพราะหลายคนมีความเชื่อว่าต้นพลูด่างจะช่วยสร้างบารมีคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ประโยชน์ในข้อที่3 นอกจากความเชื่อที่กล่าวมาแล้ว ต้นพลูด่างยังถือได้ว่า เป็นต้นไม้ช่วยดูดสารพิษในอากาศครับ ดังนั้นหากคุณปลูกต้นพลูด่างภายในบ้านหรือว่าภายในอาคาร ต้นไม้ชนิดนี้ล่ะครับ จะทำให้อากาศบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในออฟฟิศที่มีเครื่องถ่ายเอกสาร หรือว่ามีการใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้น ดังนั้นการปลูกต้นพลูด่างประดับไว้ตามห้องน้ำก็จะช่วยในการดูดสารพิษ สารเคมีได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ เหตุผลในข้อที่ 4 การปลูกพลูด่างเป็นพืชที่ราคาไม่สูง ดังนั้นคนทั่วไปจึงสามารถหาซื้อต้นพลูด่างมาประดับได้แบบไม่ต้องคิดมาก เหตุผลข้อต่อไป การปลูกต้นพลูด่างดูแลรักษาง่ายมากครับ เพียงแค่ไม่ปล่อยให้น้ำแห้ง และให้ได้รับแสงบ้างเล็กน้อยเท่านั้น นอกจากประโยชน์ในการช่วยฟอกอากาศ เรื่องความสวยงามแล้ว ต้นพลูด่างก็สามารถเป็นที่พักสายตาครับ ช่วยในการบรรเทาอาการตาล้าจากการจ้องหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ มีกระถางต้นพลูด่างไว้ข้างๆโต๊ะทำงานสักต้น รับรองว่าจะสบายตาขึ้นเยอะเลย แล้วสำหรับเพื่อนๆ ได้ปลูกต้นพลูด่างเอาไว้บ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่าปลูกไว้ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามครับ แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ